กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทางช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปิดเลยเด้อขะหน่อยเด้อ เอามาแล้วมาแล้วพี่น้อง โค้งสุดท้ายของสำนักปู่นาคและก็เลขต่างๆ ที่ปู่นาคได้ไปถ่ายทำมา เอาลงกระดานให้พี่ให้น้องได้เห็นกันเบิดทุกสำนักเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งปู่นาคก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายทำหม่องใด ก็สิมีเลขพ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งมาให้แน่ กับเลขของอีแม่หนูเวียงแน่ เลขอีหยังแน่ เดี๋ยวปู่นาคสิสาธยายบั้นให้พี่น้องป้องปายเฮาได้ฟังได้ฮู้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้ออีพ่ออีแม่เด้อ ขอหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ปู่นาคช่องน้อยๆนะพี่น้อง โดยการกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง ก็ขอกราบเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อ วันที่ 1 ตุลาคม 2516 ซึ่งครบรอบวันเกิดของปู่นาค 58 ปีเต็มพี่น้อง ขอเรียนเชิญพี่น้องป้องปายทั้งหลาย ช่วงเช้าก็สิมีรายการรำบวงสรวงถวายเนาะ แล้วก็สิมีการรดน้ำดำหัวพ่อแม่ครูอาจารย์ ยามมื้อแลงก็สิมีการเล่นดนตรีเสพงานแหน่จักหน่อยพี่น้อง ปู่นาคก็เลยได้มานั่งอัดคลิปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้ฟ้าวเห็นกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพราะว่าวันที่ 1 ปู่นาคสิบ่มีโอกาสได้สิได้มาเว้าเรื่องเลขพอปานใด ปกติถ่ายทอดสดไปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นไปนำกัน ว่ามีการรำบวงสรวง มีหั้นมีนี่แน่ เลขปู่หนูเรือนชัยสิมาจังใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ หาเรามามื้อนั้น หาเรามีช็อตเด็ด มีตัวเด็ด ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาค่อยติดตาม ค่อยรับชมรับฟังแล้วก็เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน สำหรับที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ปู่นาค กราบขอบคุณครับ เลขตัวแรกครับ เลขของภูมิวัดปู่พิมายเด้อ เลขปู่เทนละ 716 กลับนำเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ขอกลางดึกอยู่ภูมิวัดพี่น้องมื้อนั้น ปู่นาคเคยถ่ายทอดลงไปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงได้เห็นแล้วกัน อัศจรรย์พี่น้องมื้อนั้นก็ได้ เพิ่นก็ขอได้ 716 ได้เลข 16 ซึ่งมันก็ตรงกันทั้งสามหม่องพี่น้อง จุดธูปกุมารไข่ก็ยังได้ 16 อยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกัน ให้พี่น้องป้องปายก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ปู่นาคก็เขียนลงตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งมาให้ 716 16 คันเฮาสิกลับแน่กับกลับ 19 นำนี่แหละนะพี่น้อง นั่นเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เด้อ วัดปู่พิมาย ศาลปู่วิชัยวัดตะคอพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาว่าเลขมันตรงตัวใด มักตัวใด ก็ไปพิจารณา ไปพิจารณาซ้อมเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าโบราณเพิ่นว่าไว้ ปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่ แขวนอู่ตามใจผู้นอนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เลขของอีแม่หนูเวียงพี่น้อง ซึ่งเข้ามาแล้วสามงวดซ้อน สามงวดซ้อนพี่น้อง สามงวดซ้อน อีแม่เราก็ได้มาจะๆ สามงวดซ้อน ทั้งลอตเตอรี่หลายสิบใบพี่น้อง ทั้งถืกอือหยังแน่นละ ปู่นาคเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อีแม่ก็เลยว่างวดนี้ก็เอาเลขมาให้ลูกชายปล่อย ก็เบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ อีแม่เรา 9683 พี่น้อง แต่ว่าส่วนที่ตัวเลขของอีแม่หนูเวียงมักอีหลีก็คือ 9009 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข 179 มาแต่ไส เลข 179 เป็นเลขบ้านที่ใหม่เราเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราไปอยู่ ได้แก่หมายเลข 179 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขของอีแม่หนูเวียง ครับ เมื่อมาก็สิได้สัมภาษณ์เราอีกเทื่อนึง ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดอีกบ่ แต่ที่แน่ๆ คือตัวนี้แหละ ตัวสำคัญนี่แหละ ลงจอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นกันเบิดซุผู้ซุคนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้แก่เลข 9683 9009 179 เนาะพี่น้องเนาะ 179 เด้อพี่น้องเด้อ ไปพิจารณาพิจารณาซ้อม ส่วนเลขของปู่ดำเฮา <coughs> โอ้ย อนุญาตบัตรครับพี่น้อง <coughs> เลขปู่ดำเฮาได้แก่วัดป่าภูตะวันเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยแล้วเน้นๆ ปล่อยสองตัวเน้นล่างบนล่าง ครับ 2552 นะพี่น้องเด้อ เลขปู่ดำเฮาวัดป่าภูตะวัน เลขพระลูกชายพี่น้อง เลขพระลูกชาย เข้ามาสู่งวดนั่นละ งวดใดปู่นาคบ่ได้ไปถ่ายทำ เพราะว่าอันนี้ก็ส่งมาให้พ่อ งวดนั้นไปแล้วก็ได้ 6446 อยู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดปู่นาคไปบวงสรวงนั่นนะ โค้งสุดท้ายแล้วได้ 6446 อันนี้แล้วว่าบ่มีโค้งสุดท้ายดอกอีพ่อ ให้เน้นเอาเด้อ 2552 แล้วก็ว่าจังซั่น ปู่นาคก็ได้เอามาลงจอ ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขวัดป่าภูตะดำ ภูตะวันของปู่ดำคาเวสกูเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเอาไว้แน่พี่น้อง ฝากเอาไว้แน่ 2552 เม็ดเดียว 2552 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ส่วนเลขกุมารตวงพี่น้อง เลขกุมารตวง หลานชายปู่นาคนั่นละ อันนี้เพิ่นเข้ามาประจำ เพิ่นเข้ามาตลอด เพียงแต่แค่ว่าผู้พ่อใหญ่บ่ได้ใครไปถ่ายทำ พวกครูอยู่บ้านกับไทบ้านเขาเจ้าแห่จนๆ ได้นำกันพี่น้อง งวด 272 น่ะก็ได้ทั้งสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ 27 งวดต่อมาอีกก็ได้อีกพี่น้อง จนเขาหวังเป็นบ้าบอกเลขตัวเก่า สุดท้ายมันก็ออกตัวเก่าอีหลีนะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้เลขกุมารตวงเด้อ เลขกุมารตวงพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันมีหลุด มันมีเข้า มันมีออก มันมีขาด มันมีเกินเป็นธรรมดาพี่น้อง อันนี้เลขกุมาร โอเคบ่ โอเค เพิ่นว่า แท้บ่แท้ เพิ่นว่าเนาะ พี่น้องสิได้เบิ่งคลิปของปู่นาคอยู่ดอก อยู่ในช็อตพี่น้อง เลขกุมารตวง เลขกุมารตวง หลานชายของลูกสาวหล่าปู่นาคพี่น้อง เลขกุมารตวงได้แก่เลข 286 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็คือเว้าเป็นนะ 286 อันนี้เลข ปู่นาคจับปิงปองมื้อแม่ตุ๊กลงทรงพี่น้อง ปู่นาคจับปิงปองได้ 633 เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคจับปิงปองได้ 633 ส่วนอีแม่ตุ๊กลงทรงแล้วได้เลข 43 พี่น้อง ส่วนปู่นาคหันจับได้ 633 33 กับ 43 มันเป็นเลขใกล้กันพี่น้อง โอ้ย เมื่อนั้นก็ซะดีๆ ให้ก็คือบ่จังบ่จับได้ 643 แล้วบ่นี่ ปัดจับได้ 633 เนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็เลยเอาลูกเลขอายุปู่นาคลงนำพี่น้อง ได้แก่ 58 สิริอายุปู่นาคเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขหักมุมของปู่นาคได้แก่เลข 38 พี่น้อง มันมักสิมักเป็น ส่วนเลขโค้งสุดท้ายของปู่นาคจริงๆ แล้วนี่พี่น้อง ได้แก่เลข 16 กับ 91 95 58 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ล่ะคือโค้งสุดท้ายของปู่นาค เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเข้าไปเบิ่งเอา เอาสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ปู่นาคขอให้พี่ให้น้องป้องปายเฮาทั้งหลาย โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย ใส่วันที่ 1 ของเฮาเนี่ยพี่น้อง เอาสำหรับปู่นาคในการไลฟ์สดครั้งนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ